นายไพบูลย์นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงการพิจารณาแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองโดยคาดว่าสภาจะพิจารณาหลังสัปดาห์การอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามมาตรา 152 ในวันที่ 21 หรือ 22 กุมภาพันธ์ ส่วนมีความกังวลหรือไม่ว่าจะเกิดการยุบสภาผู้แทนราษฎรก่อนกฎหมายทั้งสองฉบับจะเสร็จสิ้นนั้น นายไพบูลย์ยืนยันว่าไม่มีทางและไม่มีความเป็นไปได้